นะ
เวลาทำหน้า
หนูมือเละเทะไหนเอามาให้มิดูสิครับ ไหน ไม่ได้ไม่ได้ต้องอ้าปาก
ก็ติดใช้ได้เลยไม่ต้องไป
ดูเละเทะไปหมดเลยเนี่ยลูก
กินมั่ง
กินมั่งอะไรหกกินไม่ได้ตกแล้วใช่ไหมมา
แต่อย่างน้อยเขาจะเห็นนะ
หนูเละเทะหนูต้องป้อนอย่างเดียวเลย
แล้วมันต้องใช้อันนี้หมดแล้ว บัวมา5 เครื่องหมดแล้ว 5 เครื่อง
นี่น้องเหยียบแตก
วานาไม่เหยียบ
เมื่อกี้บอกว่าเขาของเบอร์
มามามา อืม อืม
มันก็ชัดอะ
อืม อืม พอยังกลับบ้านยังลูก กลับบ้านยัง
บ้าน
ก
กลับบ้านยังวานากลับบ้านยังลูก
็เดี๋ยว พรุ่งนี้ทำเรื่อง25อันนั้นให้ผมรู้ทำเรื่อง25แล้วเขาหมดแล้วอ่ะไม่เหลือแล้วอ่ะ
<laughs> กลับบ้านยังวานากลับบ้านยังลูก
ก็กะว่าไว้สำรองหนึ่งเครื่องด้วยไงว่าคือเส้นต้องเบอร์ไหนเสียก็เอาไปเสียบก่อน ทดแทนกับคราว ไม่รู้ว่าเหลือทันมั้ง
อืมอืมอืม
ก็เหมือนนี่ไงเหมือนคันนี้
อืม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  ทำอะไรอะลูก ไวโอล
เขาหาที่ส่วนกิลางได้แหละต้องมี
น